ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนี้อีกคลิปหนึ่งยังอยู่ในสวน10 ไร่ของ ผู้พันนะครับที่ผมเคยมาอัปเดตนะครับหลายเดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ผ่านมาแต่วันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้พูดคุยกับ คุณแม่นะครับเจ้าของสวนแต่ท่านพอดีกำลังจะเอาปุ๋ยแล้วก็กำลังรดน้ำนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะ มา ให้ แชร์ประสบการณ์นะครับแต่ก็ได้ถามในระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เลยให้ท่านไปทำงานตามภาระที่ท่าน กำลังเฝ้าระวังในเรื่องของการให้น้ำนะครับการให้น้ำ ทราบว่านะครับหัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ มีอยู่2หัวอย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี่แหละนะครับ แล้วก็ สรุปได้ว่าท่านให้วันเว้นวันนะครับวันละ40 นาทีนะครับที่ดึงน้ำจากบ่อนะครับดึงน้ำจากบ่อมาใส่ดินก็จะเป็นดินร่วนนะครับผสมกับหินก็จะมีหินประปรายประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นนี่แหละครับ เป็นดินถมนะครับที่เอามาแล้วก็ขูดหน้าดินมาทำโคกนะครับบางโคกก็สูงนะครับบางโคกก็ต่ำนะครับในโคกสูงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกเดินดูวันนี้ <coughs> แต่พอดีมาเจอต้นนี้นะครับอยู่ริมรั้วพอดีก็เลยจะมาถ่ายให้กับเพื่อนสมาชิก ผมถามว่าใช้ปุ๋ยอะไร นะครับคุณแม่ใช้ปุ๋ยอะไร คุณแม่ตอบว่าก่อนหน้านี้ให้ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเป็น933ของป่าเท้านะครับก็ เดือนละครั้งนะครับสลับกับ15เสมอของยาร่ามีล่านะครับเนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้นนี้ก็อยู่ประมาณสัก5หน้าถ้าเป็นเสานะครับก็น่าจะเป็นเสาหน้า 5นะครับเสาหน้า5หน้า5หน้า6ประมาณนี้นะครับสำหรับต้นนี้จะเป็นหน้า5นะครับแต่บางต้นก็เป็นหน้า6ในอายุ6ปีนะครับนั่นคือทางดิน ส่วนทางใบนะครับ คุณแม่ก็บอกว่าที่ใบนี้ออกมาได้ดีมากนะครับสวยมากเลยเดี๋ยวดูใบก่อนนะครับ ดูใบประมาณนี้คุณแม่ได้สะสมอาหารได้ดีมากเลยสำหรับต้นนี้กำลังจะมีดอกแต่ไม่ได้ ใช้สารแพคโค นะครับไม่ได้ใช้สารเป็นธรรมชาติอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์อากาศตอนนี้บางวันก็22บางวันก็25วันนี้ก็น่าจะขยับขึ้นมาอยู่ที่26 27เพราะว่ามีแสงแดดแล้วก็อากาศค่อนข้างอุ่นขึ้นนะครับคุณแม่สะสมอาหารได้ดีมากนะครับเนี่ยใบแม้แต่ฤดูหนาวจริงๆนะครับถึง 17-18 องศาแต่ใบไม่สลดนะครับใบไม่สลดเลยนะครับนี่คือเป็นทุเรียนใหญ่รากเขาสมบูรณ์นะครับแล้วก็มี ความ อุดมสมบูรณ์หลายๆทั้งทางดินทางใบสะสมอาหารมาเต็มที่นะครับในรอบปีนะครับก็ถามคุณแม่ว่าทางใบได้ฉีดอะไรนะครับทางใบนั้นก็จะรักษาในเรื่องของ เพลี้ยไฟลายแดงอย่างเดียวนะครับเพลี้ยไฟลายแดงอย่างเดียวส่วนฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดแต่ลงทางดินเป็นหลักนะครับ พอมาถึงช่วงนี้นะครับ ถามคุณแม่ว่าก่อนที่จะออกดอกนี้นะครับ ได้งดน้ำไหมนะครับกักโศกไหมคุณแม่บอกว่าไม่ได้กักนะครับลดตามปกติอากาศมันได้อาหารมันสมบูรณ์นะครับทางใบเนี่ยอย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี่แหละครับสมบูรณ์มากจริงๆนะครับเนี่ย ดูใบใหญ่หนาดำเมี่ยมเลยนะครับเนี่ย ใบใหญ่มากเลยนะครับสองใบนี้ปิดฝ่ามือผมได้เลยนะครับเนี่ย ใหญ่มากเขียวเข้มสมบูรณ์นี่คือความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนที่สะสมอาหารมาเป็นปีแล้วก็พอถึงช่วงฤดูที่อากาศเย็นเขาก็จะออกตามช่วงอายุวัยนะครับให้น้ำวันเว้นวัน40นาทีวันเว้นวัน40นาทีคราวนี้มาดูดอกครับ ดอกในกิ่งนี้นะครับเป็นกิ่งแรกแล้วก็กิ่งนี้ก็กิ่งแรกแต่ยังไม่ออกนี่กิ่งแรกกิ่งต่ำสุดก็ออกเป็นเหยียดตีนหนูแล้วนะครับเนี่ยเป็นเหยียดตีนหนูดูแล้วก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็ออกเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเป็นเหยียดตีนหนูกำลังจะเข้าสู่ มะเขือนะครับนี่ ครับ ออกมากเยอะเลยถือว่าเป็นดอกพอต้นนะครับต้นพอดอกดอกพอต้นนะครับนี่ข้างบนก็ออกเช่นกันนะครับถ้าต้นประมาณนี้ไม่จำเป็นให้ออกเยอะนะครับเพื่อนสมาชิกก็อาจจะได้สัก10 ลูก15 ลูกไม่เกินนี้นะครับถ้าเกินนี้ ทุเรียนอาจจะโทรมได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นออกขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับส่วนปลายก็มีออกด้วยออกปะปลายนะครับออกปะปลาย นะครับแม้แต่กิ่งต่ำๆบางกิ่งนะครับบางกิ่งก็ยังไม่ออกนะครับยังมาดูตรงนี้นะครับยังเป็น ใบนะครับอย่างกิ่งเนี้ยเป็นใบนะครับเนี่ยเป็นใบ คือมันไม่เป็นดอกนะครับเนี่ย เป็นบางอันนี้ก็ออกดูเหมือนจะเป็นไข่ปลาตาปูแต่ ดูปลายแหลมๆนะครับดูแล้วน่าจะเป็น ใบนะครับดูแล้วน่าจะเป็นใบกิ่งนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ย จะเป็นใบนะครับเป็นใบนะครับนี่เป็นใบ ครับไม่ใช่ดอกนะครับมันจะแหลมๆซึ่งมันก็สลับกันนะครับคุณยายบอกว่า จะเอาใบพร้อมดอกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งดอกทั้งใบนะครับบางกิ่งก็เป็นดอกเนี่ย ดกมากเลยนะครับเนี่ย สมาชิกดกมากเลย นะครับ สีเขียว แสงออร่าแสดงว่ามีความสมบูรณ์ยังไม่ได้แต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ปล่อยตามธรรมชาติบางดอกก็ออกแดงๆนะครับเหมือนจะฝ่อนะครับนี่ออกแดงๆนะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ ตามหลักก็อัดน้ำนะครับ ขณะเดียวกันถ้าอัดน้ำนะครับ ที่เป็นดอกอย่างนี้ก็จะอุดมสมบูรณ์ก็จะเขียวไม่ฝ่อแดงแต่ถ้าอัดน้ำเยอะๆนะครับในขณะเดียวกันกิ่งที่ยังไม่ได้ดอกก็จะเป็นใบนะครับก็จะค่อนข้างยากนะครับดูแลในเรื่องของการควบคุมนี่คือกรณีที่ไม่ได้ใช้สารดอกมันจะออกไม่พร้อมกันนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการดูแลนะครับ ข้างบนนี้ก็เป็นดอกนะครับเพื่อนสมาชิกนี่เป็นดอกนะครับเนี่ยเป็นดอก ตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดฮอร์โมนหรือสาหร่ายอะมิโนนะครับ ข้างบนนั้นเป็นยอดนะครับเนี่ยเป็นยอดนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการให้น้ำสภาพอากาศด้วยนะครับถามว่าทางใบโอเคไหมโอเคมากเลยทางใบนะครับเนี่ย ใบนี้ดึงลงมานี่แบบสุดยอดเลยนะครับใบนี้สมบูรณ์สุดๆนะครับสะสมใบได้ดีมากทุกต้นเลยนะครับเนี่ยใบ เขียวมากเลยใบ พอที่จะเลี้ยงดอกและผลนะครับพร้อมที่จะมีดอกและผลนั่นคือในเรื่องของการสะสมอาหาร แต่พอไปดูตรงที่ปลายยอดนะครับปลายยอดนี่ครับเพื่อนสมาชิกลองดูนะครับ เป็นยอดอ่อนนะครับแทงออกมาทั้งเป็นใบดาบใบอ่อนมีทุกอย่างนะครับถามคุณแม่ว่ากลัวไหมไม่กลัว <laughs> ไม่กลัว นะครับก็ไม่แน่ใจว่า ในช่วงจังหวะต่อไปนั้นนะครับดอกจะร่วงหรือไม่ร่วงก็อยู่ที่การดูแลนะครับการให้น้ำมีผลการให้ฮอร์โมนมีผลการให้ปุ๋ยทางดินและทางใบมีผลนะครับเนี่ยนี่คือทุเรียน6ปีนะครับ6ปีประมาณนี้ก็ถ้าเป็นต้นก็ต้นใหญ่นะครับ6ปี สูงก็ประมาณสัก5-6 เมตรประมาณนี้นะครับเท่ากับอายุอย่างที่ผมเคยแชร์นะครับว่าอายุโดยปกติ1ปีจะต้องสูง1เมตรนะครับถ้าเราไม่ตัดยอดส่งพุ่มเขานะครับมันจะสูงตามประมาณนั้น2ปีก็2เมตร3ปี3เมตรนะครับเนี่ยใบแก่แล้วก็มีใบเพด้วยนะครับคุณแม่บอกว่าใบเพตัวนี้มัน ถ้ามันแก่จัดมันก็สามารถที่จะสะสมอาหารแล้วก็เลี้ยงดอกได้พอดีนะครับ ให้ทำ ดอกกับใบออกมาพร้อมกันนะครับสำหรับต้นนี้กำลังออกขยับเยอะเลยนะครับ ไข่ปลาตาปูขยับออกมาเยอะเลยนะครับไม่ต้องทำสารนะครับ เพราะว่าเขาสมบูรณ์เขาจะออกโดยธรรมชาติสำหรับสวนใดที่ทำสารนะครับอาจจะเร่งให้ออกพร้อมกันนั่นคือวัตถุประสงค์เนี่ยใบเล็กสวยงามมากนะครับเนี่ยใบสวยงามมากเลยนะครับ ปุ๋ยทางดินเน้นปุ๋ยทางดินเป็นสำคัญนะครับปุ๋ยทางดินเอาสูตรเสมอกับ ของป่าเท้านะครับที่ถามยายนะครับในเรื่องของเชื้อราไม่มีนะครับเชื้อราดูตรงนี้นะครับน่าจะโดนฉีดยาไปแล้วนะครับใบเก่าแต่ใบใหม่นี้ใบใหญ่นะครับคุณยายไม่ได้ ทำยอด1ยอด2ยอด3แล้วยอดที่3ใบที่3แล้วลด ใบให้มันเล็กนี่ไม่ใช่นะครับยายให้ตามปกติสังเกตใบนะครับใบสุดท้ายจะเป็นค่อนข้างใบใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยใบสุดท้ายนะครับเนี่ย นะครับยอด2ยอด3แรกๆนี่ก็เล็กมาเพราะหลังๆมาปลายก็ใหญ่ เพราะยายไม่ได้สนใจว่า 1มันจะออกพร้อมกันหรือไม่2มันสวยยังไงให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับไม่ได้ไป ทำเทคนิคว่าจะต้องใบ1ใบขนาดนี้ใบ2ใบที่2จะต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ให้อาหารตามปกติตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวดูรอบใบสักนิดหนึ่งต้นนี้ยิ่งสวยมากเลยครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ย สวยใบแบบพร้อมนะครับ สะสมอาหารได้เต็มที่แล้วก็พอเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเลยนะครับนี่ พอเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกนะครับ นี่ลำต้นก็น่าจะประมาณสัก ถ้าเป็นเสาปูนก็จะเป็นหน้า6หน้า7นะครับเนี่ยหน้า7ใหญ่มากเลยนะครับทุเรียน6ปีตัวแต่ตัวนี้จะเป็นปีที่7แต่ตัวนี้ปลูกแซมมา คือไล่ๆกันนะครับแต่ตัวนี้ก็ใหญ่กว่า มาดูดอกนะครับนี่ดอกออกเพียบเลยบางดอกก็จะฝ่อแดงอยู่นะครับเพื่อนสมาชิก ฝ่อแดงอยู่ออกแดงๆแต่ถ้าดอกไม่แดงนะครับปลายมันก็จะแหลมๆประมาณนี้นะครับ ปลายแหลมก็คือมันจะเป็นใบนะครับมันจะเป็นใบ เพราะว่าสาเหตุที่ไม่ได้เร่งในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของ อาหารด้วยนะครับอาหารทางดินอาหารทางใบแล้วก็น้ำนะครับไม่ได้กักโศกให้น้ำตามปกตินะครับตามปกติที่คุณตากับคุณยายสวนผู้พันทำนะครับก็รดน้ำตามปกติแต่ดอกก็มีนะครับถ้าออกมาแล้วก็พอเลี้ยงนะครับพอเลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งเขาอยู่นะครับดอกอย่างต้นนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกนี้ดอก เยอะมากเลยนะครับเนี่ยไม่จำเป็นต้องฉีดสารแพคโค นะครับก็ให้ตามธรรมชาติดอกก็ถือว่าโอเคในขณะเดียวกัน ดอกเล็กๆที่ออกทีหลังเนี่ยก็จะฝ่อแล้วก็ร่วงก็มีแต่ดอกโดยทั่วไปนะครับเนี่ยก็ไม่แข็งไม่อ่อนนะครับก็เป็นธรรมชาติอยู่นะครับก็คือ น้ำไม่เกินนะครับดูสภาพดอกแล้วก็ถือว่าเขียวออร่าได้ดีนะครับเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ทุกกิ่งนะครับนี่เป็นสวนหนึ่งที่ ดูดอก <coughs> กรณีที่ คือไม่ได้กักโศกแล้วก็ไม่ได้ทำสารดอกทุเรียนจะออกต่างกันนะครับเพื่อนสมาชิก นี่คือดอกเล็กๆแต่พอไปอีกกิ่งหนึ่งนะครับที่ออกก่อนมันก็จะเป็นมะเขือพวงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะซูมนิดนึงเนี่ย ครับ นี่ เป็นมะเขือพวงใหญ่ไปแล้วนะครับดอก กำลังจะเข้าสู่ดอกหอมนะครับแต่บางกิ่งก็เป็น เล็กๆมะเขือพวงนะครับบางกิ่งก็จะเป็น เหยียดตีหนูนะครับก็จะหลากหลายนะครับก็จะหลากหลายมากเนื่องจากว่าปล่อยตามธรรมชาตินะครับเพื่อนสมาชิกนี่ ดอกไม่ต้องห่วงนะครับดอกนี้พอเลี้ยงต้นเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า ดอกจะไม่พอต้นนะครับดอกนี้เต็มหมดนะครับถ้าออกนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันออกไม่พร้อมกัน ออกไม่พร้อมกันบางทีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นใบนะครับเป็นใบ บางกิ่งก็จะเป็นดอกมันจะยากในเรื่องของการควบคุมดูแลนะครับ ดูแลในดอก คือดอกออกไม่พร้อมรุ่นนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการฉีดยาด้วยในเรื่องของการให้ปุ๋ยด้วยแล้วก็ควบคุมยากในเรื่องของการให้น้ำด้วยประมาณนี้นะครับเนี่ยดอกไม่ต้องกลัวไม่ได้ต้องทำสารเลยนะครับเพื่อนสมาชิก ท้องกิ่งนี้เต็มบานตะไทยเลยนะครับ เพราะอากาศเขาได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับใบครับใบเขาสะสมอาหารอย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องไปฉีดสาร นะครับออกเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ออกนะครับออกทุกตาตุ่มเลยนะครับเพียงแต่ว่าเวลาออกมันออกต่างกันบางกิ่งออกอย่างที่ผมว่านะครับบางกิ่งก็เป็นใบบางกิ่งก็เป็นดอกบางกิ่งก็เป็นไข่ปลาตาปูนะครับเช่นกิ่งนี้นะครับก็จะเป็นไข่ปลาตาปูนะครับบางกิ่งก็ขยับไปเหยียดตีนหนูแล้วบางกิ่งก็จะเป็นหัวกำไลนะครับบางกิ่งก็เป็นใบนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะซูมนู้นนี่ครับฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นดอกแล้วนะครับกิ่งข้างบนนี้ นะครับ นี่คือการ ทำสวนทุเรียนนะครับ โดยไม่ได้กำหนด ที่เกี่ยวกับการให้สารไม่ได้กักโศกนะครับแบบธรรมชาตินะครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ พอสมควรนะครับ ที่ step ต่อไปก็อยู่ที่การควบคุมน้ำแล้วก็การให้ปุ๋ยแล้วก็ ให้ฮอร์โมนนะครับอาหารรองเสริมก็ดีหรือปุ๋ยทางใบก็ดีหรือ แคลเซียมโบรอนโน่นนี่ก็จะตามมาอันนั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับในเรื่องของ อาหารทางใบแล้วก็ให้อาหารทางดินด้วยนะครับ